สวัสดีครับ Toytorich นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นโหมดแบบ 10 นาทีนะครับ แล้วก็เล่นกับน่าจะแรงอยู่ที่ระดับประมาณ 900 กว่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอระดับไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อู้เจอขึ้นพันเลยนะครับวันนี้ มา สู้ตาย จัดไป ระดับพันเดินกันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ เดินเร็วด้วยนะครับ ระดับพันนี่ผมเคยชนะอยู่ประมาณ 2-3 ทีนะครับ แล้วก็แพ้ระดับ 900 อยู่เยอะหลายครั้งอยู่เหมือนกัน 10 นาทีมีเวลาให้คิดเยอะระดับหนึ่งนะครับ ขอใช้เวลาคิดนิดนึง ช้าหน่อยต้องขออภัย นั่นมาแล้วแต้มมาตรฐาน บิชอปเข้ามาดักนะครับ ใช้พรไล่ไป แล้วค่อยใช้ควีนกินขึ้นมา จะได้ไม่ต้องเสียตัวพรให้เสียตำแหน่ง กลายเป็นพรตำแหน่งซ้อนทับ โอ้ บิชอปซ้อนม้าครับ แต้มนี้ก็แรงครับ เดินไวมากครับ คนนี้นี่ไม่ธรรมดา อุ้ย กลับมาทางนี้ด้วย อันนี้ไม่เข้าใจเจตนา ไม่รู้ว่าต้องการอะไร แต่ไงแต้มนี้ผมก็มีโอกาสเหมือนกันนะเนี่ย เขาต้องลุกขึ้นมากันนะ ซึ่งเขาก็น่ากันได้ ค่อยๆไป ไม่เล่นไม่รีบ ไม่รัด จะมากินอะไรแบบซื่อๆบื้อๆเขาไม่ได้ ระดับเขาขนาดนี้ นั่นขึ้นมาแล้วครับ ไล่บิชอปผม บิชอปถอยไปก่อน คิดนานเลยตานี้ ดี ใช้เวลาที่เขาคิด เอามาคิดของเราเหมือนกัน จะเปิดด้วยตาแบบไหนดี อันนี้คือแบบว่าแทบไม่มีใครกินใครกันนะครับ แล้วก็ซัดกันมาถึงช่วงกลางเกมแล้ว เลือกที่จะโจมตีที่บิชอปนะครับ บิชอปผมหลบครับ พร้อมโจมตีพรเขาเหมือนกัน ตั้งใจเล่นมากครับ ว่าแล้วเชียว ไม่ยอมให้เดินได้ดีๆแน่นอน ส่งพรมาไล่บิชอปนะครับ กินเข้าไปก่อนครับ กินได้กิน พรเขากินผมไม่ได้ เดี๋ยวจะเสียควีน ตานี้กลายเป็นบิชอปไม่มีทางหนีครับ ต้อง อันนี้ยากอยู่เหมือนกันละ กลายเป็นผมเสียเปรียบ มีทางอะไรบ้างไหมเนี่ย ได้แต่ sacrifice bishop ละ ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะพอเรือเขาออกมาได้ มากดหน้าควีนเรา พร้อมกับ พรเป็นเป้าด้วย ดูตรงนี้สวยมากครับ ไล่ควีนด้วยครับ รุนแรงจริง โอ้โห พรหลุด อันนี้ไม่ค่อยดีละ เสียเปรียบ เสียเปรียบไปเรื่อยๆละ ก็บล็อกได้ทุกทาง เกมนี้นี่เหนื่อยละ แต่พรยังไม่หลุดนี่หว่า ยังมีบิชอปผูกอยู่ มีหลายตาที่ ตอนนี้แทบตาเดินแทบไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ครับ เขาค่อนข้างได้เปรียบกว่าผมหน่อย โดนกินบิชอปไปตัวหนึ่ง ตาต่อไปผมจะเดินพรที่ E6 ครับ แต่ไม่ได้เดินครับ โดนม้ามาผูกงี้ โดนม้ามาไล่อย่างงี้ เจ็บปวด เดินได้ดีจริงๆ แต่ตานี่ อึดอัด ทำให้เดินยากมากนะครับ แทบไม่เหลือตาดีๆเลย เดินยากครับ สู้ เนี่ยพอเวลาแบบยิ่งอยู่ในระดับสูงนี่แบบ ต้องอ่านหมากมาทำโจทย์ให้เยอะจริงๆฮะ โจทย์มันจะยากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ค่อยเดินพลาดเท่าไหร่ ไม่มีเดินกินฟรีแบบหมูเผลออะไรเงี้ย อึดอัดครับ ทุกด้านตอนนี้ เกมเป็นไฟกันกลางกระดาน <laughs> นานเลย เดินมาตรงนี้ กะทำอะไรบ้างเนี่ย โอเค กะจะกินพรกลางกระดานแล้วก็แลกควีนใช่ไหม โอ้โห นี่คือแบบว่าบังคับแลกเลย แต่ผมไม่แลกดีกว่า แลกทำไม ไม่เอาไม่แลก จำเป็นต้องแลกเลยเหรอ ก็ เรียกว่าเสียพรไปตัวหนึ่ง ตอนนี้ต้องแข่งเวลานะครับ เวลาต่างฝ่ายต่างลดลงมาก ต่ำกว่า4นาทีครับ โอ้โห เดินดีจริงๆ จะฆ่าควีนผมอะ โอ้โห ควีนจะตายแล้วเนี่ย <laughs> ฆ่าควีนผมอะโหดมากเลย โหดจริงคนนี้ แทบไม่มีทางไป หมดทางไปแล้ว วางแผนจะฆ่าควีนผมอะ เดินจริงจังมากครับ โอ้ย บังคับแลกควีนครับ บังคับแลกควีน ถ้ามาอย่างนี้ไม่แลกก็ไม่ได้แล้ว ถือว่าก็โอเค แลกกันไป โอ้ เดินผิดอีก ยังไม่ผิดมากเว้ย ได้อยู่ โอ้ย บาดเจ็บ บาดเจ็บล้มตาย รีบเดินมากจะพังเผลอนะครับ ต้องดูดีๆ หมากมันผูกกันเยอะมากครับตอนนี้ สถานการณ์นี่น่าจะเสียเปรียบกว่าหน่อย แต่ก็ยังพอก้ำกึ่งได้บ้าง บีบเหลือเกิน ใครกินใครได้เปรียบกว่ากันเนี่ยตอนนี้ หาตาดีๆกัน โอ้ เวลาไม่พอแล้ว คิดนานมากไม่ได้ โอ้ โดนกินฟรีอีก เหมือนแบบตอนนี้แบบแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมานะครับ นั่นเขาเลือกหลบบิชอปมานี่ อ่ะ คุณกินผมกิน โบ๊ะบะบะโบ๊ะ เวลาไม่พอแล้ว สวย โหดมาก โหดมาก เดินดีจริงๆ ตานี้แทบไม่ได้ดูเลยเนี่ย ตอนนี้เสียเปรียบแล้วครับ โอ้โห ลืมดูอีก จะแพ้แล้ว ต้องเอาเรือแลกไปก่อนเมื่อกี้ ลืมแลกเรือ พลาดเลย อ้าว ตายเลยนี่ว่า เดินงี้ เวรกรรม เดินให้ตายทำไมวะ ออกมาก่อน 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 ก่อนจะตาย พอเวลาจะหมดแล้วเดินเร็วเลย แสดงว่าคนนี้เดิน 3 นาที เขาเล่นอยู่เหมือนกัน เวลาน้อย นอกจากเดินเร็วเนี่ย ถ้างี้เสมอนี่ผมแพ้เนี่ย เอ้ย ถ้างี้เสมอผมน่าจะเสียคะแนนเนี่ย เพราะว่าเขามีเรือไล่ผมได้ ผมไม่มีอะไรไล่เขาละ รอเขาเผลออย่างเดียวตอนนี้ ร้ายกาจจริงๆ ไม่น่าพลาดเลยเสียดายจัง สำหรับคนแพ้แล้วไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆตอนนี้ อย่าโดน stalemate กันละกัน อ้าว ไม่แน่แล้วนะ ตอนนี้มีบิชอปแล้วนะ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ bishop queen แล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โดนกินอยู่ดี แต่ตอนนี้มีโอกาสตันละ เหลือ queen แค่ตัวเดียว เวลาเขาด้วย โอ้ 20 วิ ไล่ลุกจนสบาย พยายามออกกลางกระดานไว้ จะได้เสียเวลาเดินหน่อย น่าจะยากอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะไม่ได้ละ จนแล้วพอดี จนยังเนี่ย จนแล้วดิ ค้างเลย โอเค น่าจะแพ้แล้วล่ะ แพ้แล้ว แพ้แล้ว ไม่มีทางเดินแล้ว โอเค ขอบคุณครับ